สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแหม่ม อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นมะเร็งเต้านม ตอนแรกเลยที่เจอค่ะว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมก็คือนอนดูทีวีปกติ แล้วทีเนี้ยค่ะคลำไปเจอก้อน ซึ่งตอนนั้นเราเราก็มองว่ามันมันไม่ได้เป็นอะไร อาจจะเป็นแค่ซีสต์เช้ามาก็เลยไปหาหมอ ตอนนั้นหมอได้นัดแล้วก็คลำหมอบอกว่าประมาณไม่ถึงเซนค่ะอ่าแล้วทีนี้เขาก็นัดอีกประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ นัดไปคลำเหมือนเดิมเลย ก็คือตอนนั้นประมาณสามเซนค่ะ คือสองอาทิตย์อะค่ะ แล้วพอกลับมาประมาณสามวัน คือรู้สึกว่าปวดนมมาก แล้วด้วยเราต้องขับรถไปทำงานด้วย เราต้องพยุงนมตัวเองอะค่ะ ขับรถไปทำงานแบบนี้เลย ขับรถได้แค่มือเดียว คือมันปวดมากอะค่ะ ปวดแบบปวดทนไม่ไหวเลยอะค่ะ คือต้องกินยาแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย แล้วก็ประมาณสามวันนะคะ ก็เลยไปหาหมอ คือไปหาก่อนนัดเลย ก่อนที่หมอจะนัด พอไปหาหมอ หมอก็ได้ซาว ซาวตอนนั้นนะคะก้อนประมาณสี่เซน คือภายในสามอาทิตย์อะค่ะ คือมันโตไวมาก แล้วก็ปวดมากด้วยเช่นกัน หมอก็เลยได้นัดผ่าตัดโดยเร็วที่สุดเลย ผ่าตัดตอนนั้นก็คือประมาณสี่เซนกว่า คือก้อนแรกอะค่ะสี่เซนกว่า หมอนัดฟังผล ตอนนั้นเป็นแค่กึ่งมะเร็งค่ะ เรารู้สึกว่ามันผิดปกติ ผิดปกติตรงแผลที่เราผ่าตัดมาครั้งแรกอะค่ะ เราก็ได้ไปหาหมออีก หมอก็บอกว่าอาจจะเป็นไตหรือเปล่าที่เราผ่าตัดมา ถ้าเป็นความสบายใจของเรา คือเราขอซาวแล้วก็ขอทำแมมโมแกรม พอถึงวันที่ซาวอะค่ะ กับทำแมมโมแกรม มันเป็นอะไรที่เราแบบทรุดมากอะค่ะ ตกใจมากเลย คือจากทำแมมโมแกรมไม่เท่าไหร่ เพราะเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่ามันกี่ก้อน พอซาวเท่านั้นนะคะ ผลออกมาคือสิบกว่าก้อน คือจากตอนแรกอะค่ะ ที่ก้อนเดียวมันมันกลายมาเป็นสิบกว่าก้อน หมอก็ได้นัดนอนโรงพยาบาล คือนัดผ่าตัดก้อนออกอะค่ะ พอถึงวันนัดค่ะ คือหมอบอกว่า เราเป็นมะเร็งเต้านม คือคือทรุดอะค่ะทรุดมากเลย แล้วหมอก็บอกว่าให้เราไปนั่งรอรอเพื่อที่จะเรียกญาติเข้ามา วางแผนการรักษาค่ะ หมอก็ได้คุยกับญาติว่าในเคสเนี้ยคือมันมันไม่สามารถที่จะผ่าตัดแบบผ่าตัดทีละก้อนได้แล้วอะค่ะ คือมันจะต้องผ่าตัดออกทั้งเต้านมเลย ซึ่งตอนนั้นนะคะเราก็คิดว่าจะทำอะไรก็คือทำเลย คือเราเราเรากลัวตายเราไม่อยากตายมากกว่า หมอก็ได้นัดผ่าตัดผ่าตัดออกทั้งเต้าเลยอะค่ะ พอผ่าตัดได้ประมาณสามวันก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาล คือวันที่สี่อะค่ะ ออกแล้วมีพี่อะค่ะ อยู่คนหนึ่งเขาได้มาแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นสารสกัดจากอณูละอองเกสรดอกไม้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเขาแนะนำให้เราทาน เราก็ยังไม่มั่นใจค่ะ เราไปดู search ดูใน Google ทั้งดูในเฟซดูทุกอย่างอะค่ะ ก็เลยได้เปิดใจทาน คือทานไปสามวันแรกอะค่ะ เราสามารถลุกมาเดินได้ จากที่เราผ่าตัดแล้วเราลุกไม่ได้เลย คือต้องนอน ติดเตียงไปเลย ก็รู้สึกเฮ้ยมันมันก็โอเคนะ แต่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ พอหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ หมอนัด follow ที่จะดูแผล หมอก็ได้ถามว่าเฮ้ยแหม่มเราไม่เจอกันนานหรือเปล่า แหม่มก็เลยบอกว่าเพิ่งอาทิตย์เดียวเองนะคะหมอ หมอบอกว่าทำไมแผลมันแห้งไวขนาดนี้ ปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบเนี้ยแผลมันจะไม่แห้งไว แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบช่วยเหลือตัวเองได้ขนาดนี้ค่ะ คือมันจะต้องมีหนองหรือว่ามีอะไรอะค่ะที่แผลเราก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาแล้ว พอทานไปอีกสองอาทิตย์ หมอนัดอีก นัดเพื่อที่จะดูแผลอีก ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ จากตอนแรกอะค่ะ เราจะต้องตัดไหมหนึ่งเดือนกว่าๆถึงจะตัดได้ค่ะ เป็นสามอาทิตย์คือตัดก่อนเลย เราไม่ต้องรอถึงวันนัดที่เราจะต้องผ่าตัดไหม เราได้ตัดก่อนเลย คือมันเป็นอะไรที่เรามั่นใจมากๆเลยอะค่ะ มันดีแล้วอะค่ะที่เราเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ คือมันทำให้เรากลับมายิ้มได้ กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้อะค่ะ คือใช้ชีวิตแบบปกติเลยก็คือ หัวเราะยิ้มพยายามไม่เครียดไม่ให้ตัวเองเครียดอะค่ะ เพราะคิดว่าถ้าตัวเองเครียดอะค่ะ คือมันจะส่งผลต่อสุขภาพของเรา ต่อให้วันนี้หรือว่าวันต่อๆไปอะค่ะ หมอจะบอกว่าเราหายแล้ว แล้วปลอดภัยแล้วเราก็ยังจะทานเหมือนเดิมอะค่ะ คืออยากจะบอกหรือฝากกับผู้ป่วยอะค่ะ อยากให้ได้ลองเปิดใจ เพราะว่าวันนี้คือคุณเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วจากวันนั้นนะคะหมอนัดทุกเดือน ตอนนี้หกเดือนนัดครั้งค่ะ คือตอนนี้ค่ะถ้าให้ให้คะแนนกับสุขภาพของตัวเองตอนนี้เลยนะคะ คือเต็มร้อยค่ะ